สหายสู่ฉันพูดไม่จริงจังพอเหรอโอ้ยแม่เจ้าฉันเคยเห็นเขาจัดคนฝึกมาก่อนดูเหมือนสถานะจะไม่ต่ำเลยนะยังไงก็เก่งกว่ายีกัวไฮเยอะ เฮ้ยสหายเฮ้ยเจิ้งเธอรีบกลับไปทำรายงานเถอะเรื่องแต่งงานนี้บ้านเรายอมรับแล้วโอ้ยแม่เจ้าทำไมเธอพูดมั่วแบบนี้เธออุ้มเถียนเถียนก่อนเถอะ สหายสิงเมื่อกี้ขอโทษนะทั้งหมดเป็นคำพูดมั่วๆของแม่ฉันวันนี้จริงๆขอบคุณมากนะ เฮ้อ พูดหน่อยโอ้ยแม่บ้านทั้งหลายพวกเธออย่าคิดมากเลยเขาก็แค่ให้บริการประชาชนใจดีแค่ช่วยฉันออกจากสถานการณ์เท่านั้นถ้าเขาเกิดว่าไม่มีท่าอย่าพูดว่าไม่จริงเลยถึงแม้ว่าจะจริง ฉันก็ไม่มีจุดไหนที่จะคู่ควรกับเขาเลย โอ้ยใหญ่นี่ ไม่มีการแปล ใครพูดว่าเธอไม่มีทางเลือก สหายสู่ขอแค่เธอไม่รังเกียจฉันจะไปทำรายงานเดี๋ยวนี้แต่งงานกับเธอกลับบ้าน อย่าคิดมากเลยสู่หลัวเขาเป็นนายทหาร จะไปชอบคนแบบนี้ได้ยังไงที่มีลูกอยู่ด้วย เถียนเถียนแม่ในชีวิตนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่กับเธอ ทั้งหมดเป็นความผิดของพวกคนเลวในตระกูลอี้ที่คอยรังแกแม่ตลอดทำให้แม่ไม่มีความมั่นใจเลยมีฉันอยู่ฉันจะทำให้แม่หาเงินได้มากมายมีความมั่นใจพอสมควรแม่อาหลัวแม่อาหลัวเฮ้อให้ฉันหน่อย โอ้ยแม่อาหลัวฉันได้ยินป้าพูดมาเมื่อคืนหวังกุ้ยเซียงและป้าหลี่ตื่นกลางดึกตกลงไปในหลุมอึโอ้ยแม่เจ้าโวยแล้วยังมีป้าหลี่ที่โง่เง่าเขาเช้านี้ปีนขึ้นไปบนหลังคาตกลงมากระดูกหักหมดแล้ว เฮ้เฮ้ไม่เปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยนแซ่ทั้งหมดเป็นฝีมือของฉันใครให้พวกเขาคิดแผนชั่วมาทำร้ายแม่เมื่อวานยังทำให้เถียนเถียนเกือบมีเรื่องพวกเขาน่ะทำเรื่องไม่ดีมากเกินไปแล้วโดนกำตามสนอง แม่อันนี้เหรอมาจากลุงหลิวที่รับซื้อปลาเงินที่ขายได้ เงินนี้ล่ะฉันคิดแบบนี้เอาออกมาหนึ่งส่วนให้กับอาหลัว พี่สะใภ้เงินนี้ฉันไม่สามารถรับได้โอ้ยอาหลัวจะไม่เอาได้ยังไงถ้าไม่ใช่เถียนเถียนดาวโชคดีตัวน้อยเราจะเป็นไปได้ยังไงใน2 วันเราก็ทำเงินได้มาก่อนเงิน1 เดือนเลยนะก็ต้องมีส่วนของเธอด้วยโอ้ยแม่เจ้าโอ้ยแม่เจ้าเธอไม่สามารถไม่เอาได้นะเธอจะเอาไหมพี่สะใภ้จะโกรธแล้วนะ ขอบคุณพี่สะใภ้มากนะ โอ้ดีเลยฉันต้องบอกเธอสักหน่อย อีก2 วัน ฉันจะไปหาปลากับเธอ ฉันก็อยากหาเงินเอง ให้ฉันและเถียนเถียนมีความมั่นคง ดีเลยตกลง ถ้าไม่อย่างนั้นเธอก็อยู่บ้านทั้งวัน ก็เบื่อแย่ ฮ่าฮ่าฮ่าเถียนเถียนก็จะช่วยด้วย ให้แม่หาเงินได้เร็วๆ กลายเป็นเศรษฐีหญิง เถียนเถียน เธอดูนั่นสิว่าอะไร โอ้โห ทะเลใหญ่ อยากลงไปว่ายน้ำสักรอบ ที่บ้านลุงหวังบอกว่า พวกเธอมีเวทมนต์ จะมาชิงโชคของเราอีกแล้ว พวกเธอพูดอะไรอยู่ อย่าไปสนใจพวกเธอ เราทำงานของเราไปเถอะ ฤดูนี้นะ มีปูม้ากันแล้ว ถ้าเราสามารถจับได้สักตัว ก็จะรวยกันใหญ่เลยฮ่าฮ่า สบายใจเถอะคุณยาย เถียนเถียนจะช่วยเอง แม่ ที่นั่นที่นั่น เถียนเถียน เป็นอะไรไป โอ๊ยโอ๊ยดูเร็วๆ นั่นคือปูม้า เถียนเถียน เธอนี่แหละคือ ดาวโชคดีของแม่ อะ นั่นคือปูม้า รวยแล้วรวยแล้ว ศูนย์มากมาย เร็ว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 ดี โอ๊ย ดูสิ ที่บ้านลุงหวังบอกว่า พวกเขาใช้เวทมนต์ชิงของของเราไป เถียนเถียน นี่คือแม่ สถานที่ที่แม่เติบโต รอให้เธอโตขึ้นอีกหน่อย แม่จะสอนเธอว่ายน้ำเป็นไง ดีเลยดีเลย ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเผ่ามังกรที่เกิดมาก็ว่ายน้ำได้ แต่เพื่อแม่ ฉันสามารถแกล้งทำเป็นเรียนได้สักครั้ง เธอนำทุกคนฝึกซ้อม ฉันจะเดินคนเดียว ใช่ ก็คือพวกเธอสองคนที่เป็นภัย กลับมาทำให้ฉันตกหลุมหลายวันติดกัน ไม่ดี มีอันตราย สุหลัวอันตราย คนเลว เธอก็อย่าคิดว่าจะดี เฮ้อ ไม่มีอะไรใช่ไหม ขอบคุณเธอ สหายสิง หัวใจแม่เต้นเร็วมากเลย โอ๊ย หวังกุ้ยเสียง เฮ้อ เธอทำอะไรอยู่ ในที่แจ้ง อยากฆ่าชิงทรัพย์ใช่ไหม ฮึ พวกเธอคือเงินของแม่ อย่าคิดว่าจะหนี เฮ้อ ทุกคนเร็วเข้าดูนี่ สองแม่ลูกนี่ เก่งเวทมนต์จริงๆ สหาย เธอลองดูสิ ฉันไม่ได้โกหกใช่ไหม พวกเธอสองคนพอกลับมา ก็เอาโชคของเรา ดูดไปหมด ทำให้เรา2 วันนี้ ไม่ได้สัมผัสอะไรเลย ฉันทำเพื่อความยุติธรรม ฉันทำทั้งหมดนี้เพื่อทุกคน ก็คือ ของทะเลพวกนั้น เหมือนมีขาเดินได้ ก็วิ่งไปที่ถังของเธอ ใครจะรู้ เธอคลอดอะไรออกมา เธอพูดอะไรอยู่ เป็นเพราะพวกคุณทำพลาดเอง หาของดีไม่ได้ แล้วยังจะโทษคนอื่นอีก พวกคุณไม่อายกันบ้างเหรอ เฮ้ยเธอ เถียนเถียน อย่าฟังนะ เธอคือขวัญใจของแม่ เป็นดาวโชคดีของแม่ ฉันจะไม่เชื่อหรอก ชัดเจนว่าเป็นความคิดชั่วร้ายของเธอเอง ตกปลาได้3 วันแต่อีก2 วันก็ไม่ทำอะไร แล้วยังจะดูถูกบ้านเราว่าจนอีก คนที่มีแต่ความดี ถึงจะได้รับการคุ้มครองจากเผ่ามังกรของเรา ทุกคนต่างก็ทำมาหากินจากทะเล ได้รับผลผลิตจากการจับปลาเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความขยัน ไม่สามารถเพราะความอิจฉา จะไปใส่ร้ายและทำร้ายคนอื่น พวกคุณกำลังทำลายความสามัคคี เธอเพิ่งจะมีเจตนาทำร้ายคน จะต้องติดคุกนะ เฮ้อ สหาย คนที่เพิ่งล้มคือฉัน จะไปติดคุกที่ไหนกัน ที่นั่นเราก็แค่บ่นไปไม่กี่คำ คือ เราไปกันเถอะ ไปขุดที่ชายหาดนู่น ฮึม ฉันไม่เชื่อ เขายังคงเฝ้าคุณอยู่ แม่ นี่คือ ก่อนหน้านี้ช่วย สหายของอาหลัวนั่นแหละ สหายสิงคนนี้ มีความรู้สึกชอบนิดหน่อยไหม อาหลัวของเรานะ เราไปกันเถอะ ให้พวกเขามีพื้นที่บ้าง โอ้ใช่ใช่ใช่ เฮ้อ เฮ้ยเจิ้ง แปลกไปหน่อย ท้องฟ้ามีอะไรแปลกๆ ทำไมท้องฟ้าถึงเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน พ่อกับพี่ชายของฉัน ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้ว สหายสิงห์ วันนี้ขอบคุณมากนะ แต่ตอนนี้อากาศดูเหมือนจะไม่ค่อยดี เราวางแผนจะกลับแล้ว โอ้ยไม่สามารถไปได้ คุณปู่พวกเขามีอันตราย โอ้ยไม่สามารถไปได้ คุณปู่พวกเขามีอันตราย ลุง ลูกชาย ทำไมคุณถึงมาเร็วขนาดนี้ ก็ไปกันแล้วเหรอ สำเร็จ เถียนเถียนเป็นอะไร สหายสู่ อากาศแบบนี้ ดูเหมือนว่าจะมีพายุไต้ฝุ่นมาแล้ว บ้านของคุณ มีใครออกทะเลไหม พ่อกับพี่ชายของฉันยังไม่กลับมา ตามประสบการณ์ของฉัน พายุไต้ฝุ่นกำลังจะมาแล้ว ตอนนี้ฉันกำลังหาคนไปช่วย ดี ดาวตก2 ดวง ก็คือเธอ นำโชคร้ายมาที่หมู่บ้านของเรา ไม่อย่างนั้นก่อนหน้านี้ฟ้าก็ดีอยู่แล้ว ทำไมถึงมีลมพัดขึ้นมาอย่างกระทันหัน เถียนเถียนคือของขวัญของฉัน ไม่ใช่ดาวตกอะไรทั้งนั้น พวกคุณพอกลับมา ก็ทำให้ทั้งหมู่บ้านเราลำบาก ผู้ชายออกทะเลไม่ราบรื่น เราขุดของทะเลก็ไม่ได้อะไร ถ้าผู้ชายในบ้านฉันมีอะไร ฉันจะไม่ปล่อยพวกคุณไว้แน่ เราอยู่ได้ด้วยการทำมาหากินจากทะเล ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้น สถานการณ์แบบนี้ อะไรทำให้ต้องมาโทษอาหลูในบ้านเรา และเถียนเถียนด้วย ฮึม ฉันเห็นว่า ก็คือคุณนี่แหละ ด่าคนทุกวัน โอ้ย พระเจ้าช่วย ทนไม่ไหวแล้ว ลงโทษบ้านคุณนะ ผู้หญิงน่ารังเกียจ คุณยังกล้าด่าฉันอีกเหรอ วันนี้ ฉันจะสั่งสอนให้ดี สั่งสอนคุณให้รู้ มาเถอะ ใครกลัวใครกัน คุณทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ก็ไปให้พ้น ไปให้พ้น อย่าตีอีก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าตีอีก พี่สะใภ้ระวังหน่อย ฮึม ให้ฉันใช้เวทมนต์สั่งสอนพวกเธอ ทำไมถึงมีฟ้าผ่าขนาดนี้ สองคนนี้คือดาวตก พวกคุณลองคิดให้ดีๆ เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน สถานการณ์แบบนี้เหรอ ถ้าอยากให้ผู้ชายของพวกคุณกลับมา ก็ให้ไล่พวกเธอออกไป ไล่ออกจากหมู่บ้านประมง ดาวเคราะห์ร้าย ดาวเคราะห์ที่นำโชคร้าย รีบออกไปซะ ถ้าผู้ชายของเรามีอะไรไม่ดี ฉันจะให้พวกคุณชดใช้ชีวิต ทำอะไรอยู่ ดาวเคราะห์ที่นำโชคร้าย ออกไปซะ ไปซะ ไล่ดาวเคราะห์ที่นำโชคร้ายออกไป ดาวเคราะห์ที่นำโชคร้าย ออกไปซะ เกิดอะไรขึ้น เรื่องอะไรเนี่ย เฮ้อ กลัวแล้วใช่ไหม ไม่ได้ ฉันต้องรีบไปช่วยคุณปู่กับพวกเขาแล้ว พ่อ สำเร็จ เป็นความผิดของพ่อทั้งหมด พ่อเห็นฟ้าเปลี่ยน ควรกลับไปได้แล้ว พ่อ อย่าพูดเลย นี่มันเป็นชีวิตของเราทั้งหมดเลยนะ สำเร็จ เธอดูอะไรนั่น พ่อ ดูอะไรอยู่ เฮ้อ แปลกจัง ฉันคงมองผิดไป พ่อ เวที พายุไต้ฝุ่นไปแล้ว เรากลับบ้านได้แล้ว เรามีทางรอดแล้ว ฝูงปลาหมาป่า ฮ่าฮ่าฮ่าสำเร็จ รีบเอาแหไปตัก เร็วๆ โอเค เร็วหน่อย ฮ่าฮ่ารวยแล้วคราวนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ย เธอพูดถึงบ้านสู่นี้ ดวงดีอะไรขนาดนี้เนี่ย เรือเก่าลำนี้ไม่ล่มก็ถือว่าโชคดีแล้ว ยังได้โชคใหญ่ หยุด หันไปทางซ้าย ของทะเลสำหรับชาวบ้าน พูดก็คือชีวิต ของยังไม่เก็บหมด พวกเขาต้องไม่ไปไหนแน่ ดังนั้นก่อนที่ลมทะเลจะมา เราต้องเก็บปลาของชาวบ้านให้เรียบร้อย ลงมือ คนมากมายกลับมาแล้ว ทำไมไม่เห็นเรือของบ้านเราล่ะ พ่อของเธอพวกเขา จะมีเรื่องอะไรหรือเปล่า แม่ อย่าเพิ่งรีบเลย บางที พ่อเขาอยู่ข้างหลังนะ รออีกนิดนะ เฮ้เฮ้วิกฤตผ่านพ้นไปแล้ว คุณปู่พวกเขาปลอดภัยแล้วอะพี่สะใภ้พวกคุณดูเร็ว นั่นคือเรือของพ่อหรือเปล่า ซูหลัว เธออุ้มเถียนเถียนไม่สะดวก พวกคุณรออยู่ที่นี่ ฉันไปช่วย ดี อามาแล้วไปกันเถอะ พ่อ อะ ขอบคุณพระเจ้า เจ้าของบ้าน เธอกลับมาแล้ว เธอไม่เป็นไรดีแล้ว อย่าร้องไห้เลย ดูสิคนอื่นเขาได้ปลาทะเลเต็มไปหมด กลับมาเปล่าๆ นี่ต้องหาเงินได้เท่าไหร่กันนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ไปเอามากลับมาเป็นของไร้ค่า ไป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  ลูกชายเธอก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันไม่เป็นอะไร ขอบคุณสหายสิงห์ ลุง ไม่ต้องเกรงใจ ฉันกับสหายซูเป็นเพื่อนกัน นี่เป็นสิ่งที่ควรทำ ฮ่าฮ่าดี เมีย ฉันเกือบจะกลับมาไม่ได้ หัวใจแม่เต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เธอรู้สึกตื่นเต้นกับพ่อคนนี้นะ เฮ้เฮ้ ฉันจะมาเป็นผู้ช่วยเล็กๆ สหายสิงห์ มาที่หมู่บ้านเรากินข้าวกันเถอะ ขอบคุณความมีน้ำใจของป้าด้วย เรามีระเบียบ ก็ไม่ไปแล้ว ฉันจะพาพวกเขากลับไปก่อน เก็บขบวน ใช่ อาหลัว บอกความจริงกับแม่บ้านหน่อย เธอคิดยังไงกับสหายสิงห์ มีความรู้สึกอะไรบ้างไหม โอ้ย สหายสิงห์คนนี้นะ หน้าตาดี บุคลิกดี มีความรับผิดชอบ เชื่อถือได้ ผู้ชายดีแบบนี้ หาได้ยากแม้จะใช้โคมไฟ ถ้าพลาดไปแล้วนะ ก็จะไม่มีอีกแล้ว เถียนเถียน เธอพูดถูกไหม เธออยากให้สหายสิงห์เป็นพ่อของเธอไหม เป็นพ่อของเธอไหม แน่นอนว่าต้องการ เถียนเถียนจะต้องหาช่องทางได้แน่ เป็นผู้ช่วยเล็กๆ แล้วฉันจะไม่รู้จักข้อดีของเขาได้ยังไง แต่เพราะแบบนี้ รู้ดีว่าตัวเองไม่คู่ควร ก็อย่าไปทำให้เขาลำบากเลย พี่ชายของเธอยังไม่ออกมาอีกเหรอ หยุด หันไปทางซ้าย เมื่อกี้ทุกคนเหนื่อยกันมาก กลับไปพักผ่อนให้ดีนะ ใช่ ทุกคนหันไปทางขวา เดินเป็นแถว ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีครับท่านผู้นำ โอ้ยท่านผู้นำเดินช้าๆนะ เดินช้าๆนะ พี่ พี่ เมื่อกี้ คนนั้นเมื่อกี้คือใครนะ หล่อและมีอำนาจ ฉันชอบมากเลย เธอก็อย่าคิดเลย เขา แต่เป็นผู้นำจากเมืองหลวง ไม่สนใจเธอเลย โอ๊ย พี่สะใภ้เราก็นับว่าเป็นนางฟ้าของหมู่บ้านเรา ฉันยังไม่เชื่อว่าจะเอาเขาไม่ได้ โอ้ ปลามากมายขนาดนี้ ปลาที่เก็บมาในวันนี้ ก็ต้องบอกว่าของบ้านเธอสวยที่สุดแล้ว ปลาแก้วตัวนี้ แทบจะเป็นของดีเลิศเลย ปลาพวกนี้ ล้วนแต่ได้มาจากการเสี่ยงชีวิตในวันนี้ มาชั่งน้ำหนักกันเถอะ โอ้ยดีเลย พวกนี้นะ รวมทั้งหมด 315 จีน 7 ตำลึง ปลาน้อยเหลืองนะ จีน 5 หยวน 5 รวมแล้วนะ 1,735 หยวน หยวน 5 สวย 5 ให้พวกคุณได้จำนวนที่ลงตัว 1,736 โอ้ยเป็นไงบ้าง โอ้ยขอบคุณ เถียนเถียน เราทำเงินได้มากแล้ว นี่มันยังไม่ถึงไหนเลยนะ วันนี้ตอนที่ฉันลงทะเล ได้บอกลากับพวกปลาแล้ว ทักทายกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้ทุกวันจะทำเงินได้มาก วันนี้ปลาขายหมดแล้วเฮ ได้กำไรไม่น้อยเฮ ดีมาก โอ้ย นี่ไม่ใช่ผู้หญิงซูหลัวเหรอ ยังมีชีวิตอยู่เหรอ ฉันนึกว่าเธอตายไปแล้ว ไปกระโดดทะเลจนไม่ให้ใครเห็นแล้ว เธอเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ ถึงได้สวยขนาดนี้ ความรักเก่ายากที่จะลืม โอ้ยมันไม่เกี่ยวกันเลยนะอวีเว่ย ในใจฉันตลอดมา ชอบคือเธอ คือกลุ่มคนเลวพวกนั้น ถ้าพวกคุณมาถึงที่นี่แล้ว ฉันมามอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้พวกคุณ